เอได้ แล้ว
Don't forget to return.
ซื้อแล้วไม่รับเปลี่ยนคืนอะไรอย่างงี้ ถ้าไม่สวยก็ใช้ไปอะไรอย่างงี้ <laughs> ไปเราออกไปรับ quest ต่อดีไหมเอาไปดูของที่เราซื้อมาก่อนนะ นี่สวย สีทองเลยว่ะเราซื้ออะไรมาอีกนะเมื่อกี้เข็มทิศใช่ไหมแล้วก็แค่สมมติมุมมองของคนอื่นก็เห็นเราเป็นแบบนี้อยากไว้ผมยาวแบบผมยาวเลยดีกว่าผมยาวบ้างนะเกมนี้ที่เรามีอันนี้ด้วยเรามีที่ย้อมสีด้วยเหรอนี่พวกโจรสลัดเนี่ยผมแดงไปเลยไหมล่ะเข้มเข้มนี่สีนี้ก็สวยนะสีม่วงระหว่างสีม่วงกับสีแดงสีขาวแดงสีม่วงก็สวยอยู่นะสีแดงก็สวยอ่ะสีส้มเอาสีแดงเลยเราจะได้มีความเป็นโจรสลัดหน่อยที่เราซื้ออะไรมาถังเข็มทิศ สวยอยู่นะผ้าอยู่มือที่เราซื้อมาแล้วเราเอาแจ็คเก็ตแห่งท้องทะเลเรามีด้วยเหรอมีแจ็คเก็ตด้วยเหรอมีชุดชั้นในก็เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอเอาสีเทาดีกว่านะ ไปใส่ไปเถอะมองไม่เห็นอยู่แล้วไปรับ quest ต่อ ปริศนาไขปริศนาอันนี้ปลดล็อกอันใหม่เนาะได้หีบใหญ่ขึ้นนะลองดูนะ ดูขาวๆแล้วก็โค้งๆหน่อยนี่เหรอคลังสมบัติแห่งทะเลที่จมลงที่มันให้แผนที่มาเมื่อกี้เหรอ ใช่อันนี้เปล่าวะ นี่เปล่า แคนนอนคอยใช่เปล่าวะ ลองเดินทางไปตรงนี้ดูนะไกลปะ ลงใต้ไปนะ เฮ้ย แคนนอนโคฟใช่ปะใช่ที่เราจะไปทำ quest ปะจอดใกล้ๆหน่อยไปดูซิว่าเราอุปกรณ์อะไรครบยัง ดอกไม้ มีไก่หลากสีเลย อุ้ย อะไรอะ เฮ้ยแสดงว่ามีสมบัติจริงปะพวกผีมันมาต้อนรับขนาดนี้เลยก็นึกว่าเสียงไก่ใกล้กับก้อนหินใหญ่ๆสะพานอยู่นี่ใกล้ๆกับก้อนหินใหญ่ๆนี่เหรอ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว แถวนี้อันหนึ่งเหรอแถวนี้เหรอ ได้ยินเสียงผี เฮ้ยทางไหน มาอีกแล้ว เฮ้ยเร็วๆ โอ้โดนฟันไปทีเดียว ชอบยิงไงทั้งที่มันก็ฟันได้แต่ว่ามันชอบยิงแรงกว่านะเฮ้ยนี่ตัวละครเราเห็นเป็นครั้งแรกดูแบบทรุดโทรมมากอะตัวละครอะเฮ้ยมันขยับปากได้ด้วยอะ เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว ตกใจดีเลยนิดนึง ศูนย์หมด เฮ้ย อ๋อยเก็บอยู่ก็มา เจอสมบัติปุ๊บมาปั๊บก็อาจจะไม่เห็นนะแต่ว่าเราแบบหาสมบัติตรงนี้มันเป็นชั่วโมงกว่าแหละปัญหามันก็มึนอะ มันมาอีกแล้ว ศูนย์หมด เฮ้ยมันโดบยา อีกตัวปะ ไปโดบยาดิ มันโดบยาปะ <laughs> ไม่ได้โดบยาเหมือนกับมันทำอะไรสักอย่าง เฮ้ยมันจะปาระเบิดใส่อ่ะ โอ๊ย เฮ้ยมันจะมาระเบิดใส่เราทำไมฉันวิ่งหนีไม่ทัน ไปตรงนี้อ่ะหมูร้องเหมือนโดนเชือดเลยอ่ะ ไม่มีใครเชือดมันแต่มันร้องเหมือนโดนเชือด โอ๊ยฉันตกใจหมู พอเรื่อยๆเลยไอ้พวกเนี้ย ถ้าปราบโครงกระดูกครบ100ตัวแล้วมันจะได้อะไรสักอย่างนะ มัน เสียงมันเล้ามันอะไรอะ เฮ้ยเรือโจรสลัด จะมาเปล่า คนว่าเขาจะเปิดศึกกับเราปะ เขาเปิดศึกว่ะ ยังไม่ได้บรรจุ เฮ้ยยังไม่ได้บรรจุเหรอ โอ้ย ไม่ได้เลยมันมุมไม่สวยเลย โอเค มุมมันไม่ได้ มาแล้ว โดนบ้างไหมอะ โอ๊ยโอ้โหเราเจ็บกว่าเยอะ ไปเราดูไม่ค่อยจะสู้เขาได้เท่าไหร่เลย โอ้ยเราต้องสละเรือแล้วล่ะ อ๋อมันใช้ไม่ได้แล้วอะ อุ๊ยจม เราเข้าไปเรือเขาได้ปะ เราต้องกินผลปีศาจแล้วแหละ เรากินแล้ว เอ้า พอกินแล้วเขาจมซะงั้น เฮ้ยฉลาม มาดิมาดิมานี่มัน เฮ้ยฉันฆ่าฉลามแล้วทุกคนดูดิ ฆ่าฉลามในลาฟไม่ได้ฉันมาฆ่าในนี้แทน เราไปหานางเงือกน้อยกัน อ้าวไม่ใช่นางไม่รู้เป็นนางเงือกหรือนายเงือกดูเหมือนผู้ชายเลย เออฉันกลับมาที่ไหน เฮ้ยใครวะสวัสดีคุณเป็น ใคร
I saw you coming from miles away. <sighs> Ah, ah, I'll keep you in my sights.
เล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้เราไปจมเรือมาละ สนใจฟังไหม <laughs> เดินทางไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ มาโผล่ที่ไหนเนี่ย ก็ขายของได้ปะ ยังมันงูนะ น้อยมันอาจจะฉกฉันเหรอน้อย โอ๊ยโอ๊ยพิษงูมันแรงว่ะแรงได้ยินเสียงงูอ่ะแต่ไม่เห็นตัวอันนี้ไง จะฉกเพิ่มแค่นี้ฉันก็ตาลายแล้วเนี่ย เหมือนกับเรามาที่ไหนก็ไม่แน่ใจเลยตอนเนี้ย แล้วมันสุ่มเกิดเกาะใกล้ๆเกาะใกล้ๆที่เราคุยเมื่อกี้นะ สนใจซื้อป่ะให้ไปที่เอาโพส เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าที่นี่คือที่ไหนเพราะเราไม่รู้ว่าเรามาเกิดที่ไหนของเราหายหมดเลยป่ะของที่เราไปปล้นคราวที่แล้ว คนเราเศร้ามากเลยอะคือเหมือนของที่เราปล้นคราวที่แล้วมันหายหมดเลยอะไม่ได้ขายเลยอะเมื่อกี้ เศร้า อันนี้เศร้าจริงเศร้าจนแบบว่าฉันหมดกำลังใจในการเล่นแล้วอะ ขอเศร้าสัก5 นาที เฮ้ยนี่เปล่าเกาะน้องไก่นี่มันเหมาะกับฉันมากเลยชื่อเกาะโดดเดี่ยวเพราะว่าฉันก็โดดเดี่ยว เกาะโดดเดี่ยวคนเล่นก็โดดเดี่ยวที่อันที่น่าซื้ออีกอันหนึ่งคือไอ้นี่นะทุกคนนะก็คือชื่ออะไรนะที่แบบ skin เรือน่ะกว่าจะนึกออกติดที่ลิ้นคือ skin เรือน่าซื้อเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าเรือเราลายสวยอะไรเงี้ยเดินหน้าเต็มกำลังท่านลูกเรือครับกัปตันผมกำลังเดินหน้าไปอยู่ไปซ้ายหันไปทางทิศใต้หันไปทางทิศใต้จ้ะเจ้าลูก เรียกว่าอะไรดีวะลูกกระจอกหมายเลขหนึ่ง ได้เลยครับท่านกัปตัน ท่านกัปตันท่านกัปตันข้างหน้าจะระวังจะทนหินนะครับท่าน ระวังฉลามมางับเรือไปนะแบบฉลามยักษ์นะคะท่าน เราจะไปหาเกาะโดดเดี่ยวกันนะเกาะโดดเดี่ยวมันต้องเล็กมากแน่ๆเพราะว่ามันชื่อเกาะโดดเดี่ยวน่าจะเป็นเกาะนั้นด้วยซ้ำนะเล็กๆนั่นนะ ใช่ปะดูโดดเดี่ยวดีจัง ขอเข้าไปใกล้ๆหน่อยดิ น่าจะใช่ ไงเกาะโดดเดี่ยว โอ้อย่างเล็กอะ มันจิ๋วหลิว ระวังชน คนมันอะผี ยิ่ง เฮ้ยมันวาร์ปมา โอ้ยโอ้ยเต็มเต็ม เต็ม ที่อะไรแวววาวแวววาวแวววาวคนเหรอผีเหรอ สวัสดี จริง เอ้ยเจ็บ ไปไหนละ ศูนย์หมด ไปไหนละ เฮ้ยมันแวบไปแวบมา ไปละคนหนึ่ง เฮ้ยเจองู โอ้ย ต่อยหันหลังได้ไงอะมันฉกหันหลังได้ไงวะเฮ้ยมันเป็นงูพันภาษาอะไรวะพิสดารมาฉกถอยหลังได้ด้วยอะ ของเยอะดีจังตรงนี้เรือเราไปไหนแล้ววะอ๋อไกลจัด ได้ยินเสียงงูอีกแล้ว อยู่ในน้ำอะไรตอนเนี้ยฉกก็ฉกอีก เวทใหม่ได้ยินเสียงอีกแล้ว น้อยอย่ามาฉกฉันนะนี่แน่ฉกตีตาผ้ามัวเลยมันถูกเธอจ้องมนต์สะกดยังไงอย่างนั้นใกล้ๆเขตตรงนี้อันหนึ่งแล้วก็ตรงต้นไม้ตรงกลาง ใกล้ขาอันหนึ่งขางอกนี่ปะ ขอบขางอก เฮ้ยมันมาผีมันมาเร็ว ขอ100ตัว อยากยิง โอ๊ย กระสุนมันช้า กระสุนมันช้า อะไรแวววาวแววแวบแวบ เป่ากระสุน เฮ้ย มาอีกแล้ว แน่ ยิงเลย ไกลๆอ่ะ มันจะใส่กระสุนทันอยู่ ต้องเดินไกลๆ โอเค เฮ้ย หมูก็สปอนต่อหน้าเลยเหรอ นี่แน่ 38 ตัว เดี๋ยวค่อยๆเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็เตรียมจอด จอด โอ๊ย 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 จอดไม่ทันใจเลย ก็ถือว่าได้จอดใกล้ๆนะ แต่ว่าเรือแทบพัง ไม่ได้ยินเสียงเหมือนงูตลอดเวลาว่าฉันหลอนงูอะ ฉันหลอนงูแหละ เคยเห็นพวกโจรสลัดอะ เวลาเขาลงโทษใช่ปะ อันนี้เดี๋ยวเก็บไปด้วย เขาจะให้แบบเป็นไม้ค้ำตรงแถวๆเนี้ย แถวๆเรือ แล้วก็ใช้มีดจี้ ลูกเรือที่นิสัยไม่ดีหรือว่าทรยศหรือว่าบางทีก็ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นน่ะ บางทีกัปตันแค่โมโหเฉยๆก็โดนผลักตกเรือเลยใช้มีดจิ้มแล้วก็ปิดตา อย่างพันธมิตรร้านค้า สวัสดีคุณพันธมิตรร้านค้า คุณต้องการสินค้าไหม เอ๊ะ ขอบคุณสำหรับ300บาท